เอ้ยนี่คุณจะทำอะไรอ่ะ นี่มันเวลางานนะ
เวลางานแล้วไง นี่มันออฟฟิศผม ใครจะกล้าว่าอะไรผม
แล้วฉันล่ะ สามารถที่จะว่าแกได้ไหม
เออแม่ แม่มาได้ไงอ่ะ แล้ว จีทำไมมาด้วยครับ
ต่อไปเนี้ย จีเขาจะมาเป็นเลขาแกอีกคนหนึ่ง เขาจะได้สามารถช่วยงานเบลได้ไง
คุณคือเบลใช่ไหมคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
จี ต่อไปนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเธอมีอะไรสงสัยอ่ะ ก็ขึ้นไปถามเราที่ด้านบนได้เลย เดี๋ยวเราเอาเอกสารไปให้บอสเซ็นก่อนนะ
เชน แม่ไม่ให้เชนไปคบกับนางเลขาคนนั้นหรอกนะ
ทำไมล่ะครับแม่ ที่พี่บอลแม่ยังไม่ห้ามอะไรเลยอ่ะ
ก็เพราะแฟนพี่ชายแกน่ะ เขาเป็นถึงประธานบริษัท เขาเหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก และเชนดูคนของเชนสิ เป็นแค่เลขาต้อยต่ำ <laughs> ไม่เจียมเนื้อเจียมตัว และแม่ห้ามเชนอ่ะ มันผิดตรงไหน
เบล แหวนสวยจังเลยอ่ะ ใครซื้อให้หรอ
อ๋อ แหวนเนี้ยเหรอ บอสเขาซื้อให้ฉันอะแต่ว่าเธออย่าบอกใครนะ
หืมอิจฉาจังเลย สงสัยพี่เชนเขาคงจะจริงจังกับเธอ ถึงลงทุนซื้อแหวนให้ด้วย อยากได้บ้างจัง
แต่ดูเหมือนว่า แม่บอสจะไม่ค่อยชอบฉันสักเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไร ฉันกับแม่พี่เชนอะสนิทกัน เดี๋ยวฉันช่วย อืม อืมแม่พี่เชนเขาชอบดอกทิวลิปซื้อไปเอาใจสิ
จริงเหรอ ขอบคุณมากนะ ท่านประธานคะ เบลซื้อดอกไม้มาฝากค่ะ
ออกไปให้ไกลๆฉัน
นี่เธอทำอะไรเนี่ย ท่านประธานคะ เป็นไรหรือเปล่าคะ เบล ไม่รู้หรือไง ว่าท่านประธานเขาแพ้เกสรดอกไม้ ถึงท่านประธานเขาไม่ให้เธอคบกับพี่เชนก็จริง แต่เธอก็ไม่ควรทำแบบนี้ เธอทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ
ไป ออกไปให้พ้นหน้าฉัน
จี ทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ
เธอคิดว่าฉันจะช่วยเธองั้นเหรอ ฉันตั้งหากอะที่เหมาะสมกับพี่เชน และเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ต่างหาก ที่พี่เชนเขารักเธออะก็เพราะว่าฉันไม่อยู่ แต่ตอนเนี้ยฉันกลับมาแล้วนะ ตำแหน่งว่าที่ลูกสะใภ้อะควรเป็นของฉันต่างหาก
แต่พี่เชนเขารักฉัน เขาสัญญาว่าจะขอฉันแต่งงาน แหวนนี้คือพยาน แหวน
อะไรที่ไม่ใช่ของเธออะเธอไม่มีวันได้ครอบครองมันหรอก
แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย
พี่เชน
คุณ เหมือนว่าฉันจะทำแหวนหายอ่ะ
คุณนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลย ก็ผมเอาแหวนของคุณอะไปอัปเกรดเป็นแหวนเพชรแล้วไง
พี่เชน พี่ก็รู้ว่าท่านประธานไม่มีวันให้แต่งงานกับมันหรอก พี่จะยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้หรอ
ตั้งแต่ที่ผมซื้อแหวนวงนี้มาเนี่ย ผมก็มั่นใจแล้วว่า คนที่ผมจะแต่งงานด้วย คือเบลเท่านั้น เบล แต่งงานกับพี่นะ
เดี๋ยวก่อน ถ้าเธอสองคนรักกันขนาดเนี้ย แม่ก็ขอยอมแพ้แล้ว
ขอบคุณนะครับแม่